ในคลิปที่ท่านเห็นตอนนี้เป็น งานรีโนเวทอาคารเก่าให้เป็นบ้านนกนางแอ่นนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการทำผนังโฟมนะครับ เพื่อให้เก็บความชื้นได้นะครับ เมื่อเราติดตั้งแผ่นโฟมเสร็จนะครับ เราก็จะห่อด้วยตะข่ายกรงไก่นะครับ แล้วก็ตามด้วยการฉาบปูนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ก่อนฉาบปูนนะครับ เราจะเจาะช่องว่างไว้ตามในคลิปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาอิฐช่องลมนะครับ กันสาดใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้อากาศเข้ามาด้านในนะครับ ขอแวะให้ข้อมูลนิดนึงครับ ผนังที่ผมใช้นะครับ ก็คือเป็นผนังโฟม อี พี เอส หนา สาม นิ้วนะครับ ความหนาแน่น สอง ปอนด์นะครับ ตัวแผ่นมีขนาด กว้างเมตรยี่สิบ ยาว สาม เมตรนะครับ ราคาตกแผ่นละประมาณ แปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาตีตาข่ายนะครับ โดยการดัดเหล็กลวดนะครับ แล้วครอบตอกเหมือนในคลิปนี้นะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าตัวตะข่ายจะได้ไม่โก่งออกมานะครับ มันจะฉาบได้ง่ายนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณภายนอกของตัวอาคารนะครับ โซนด้านหลังของตัวอาคารนะครับ ที่เป็นช่องลมเนี่ย แล้วมีโครงเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะติดแผ่นเมทัลชีตนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวอาคารนะครับ ผมก็จะใส่เป็นช่องลมกันสาดที่ผนังนะครับ สิบสอง ก้อนนะครับ เพื่อให้อากาศได้เข้าไปบริเวณภายในนะครับ แล้วก็จะผ่านไปที่ผนังโฟมที่เราได้เจาะแล้วก็เตรียมใส่ช่องลมกันสาดไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวอาคารนะครับ ที่มีช่องลมอยู่ด้านล่างตรงใต้ประตูนะครับ อันนี้จุดประสงค์ก็คือต้องการให้พัดลมด้านในนะครับ ดูดลมแล้วก็เป่าลงด้านล่างนะครับ โดยที่แสงไม่เข้าไปรบกวนนะครับ ซึ่งด้านในผมก็จะติดพัดลมดูดอากาศ สิบสอง นิ้วชั้นละ สาม ตัวนะครับ ดูดลมแล้วก็ปล่อยลงมาทางช่องลมด้านล่างจุดนี้นะครับ และทุกจุดที่มีช่องลมกันสาดนะครับ ผมก็จะใส่เป็นตะแกรงมุ้งลวดนะครับ ดักไม่ให้มีตัวอะไรเข้าไปรบกวนได้นะครับ